สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับครูใหม่และก็
ครูโบค่ะ
อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมเกมการศึกษา กิจกรรมเกมภาพตัดต่อในหน่วยเรื่องอะไรคะครูโบ
ในหน่วยบ้านใกล้เรือนเคียง เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปชมกิจกรรมกันเลยค่ะ
วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ 1. เพื่อให้เด็กๆมีพัฒนาการทางด้านสติปัญญานะคะ 2. เพื่อให้เด็กๆรู้จักสังเกตและการแก้ปัญหานะคะ 3. เพื่อให้เด็กๆมีพัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อและการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตานะคะ 4. นะคะ เพื่อให้เด็กๆเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินในการทำกิจกรรมนะคะ คุณครูจะมีภาพ2ภาพให้เด็กๆนะคะก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวครูใหม่จะให้คุณครูโบนะคะ สลับรูปภาพนะคะ
เด็กๆ คะ เรามาเริ่มที่รูปภาพแรกนะคะ เป็นภาพใหญ่จำนวนภาพจะมีภาพเล็กทั้งหมด3ภาพ คุณครูจะเริ่มสลับภาพแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆ มาดูกันว่าคุณครูจะต่อภาพได้ถูกหรือเปล่า เริ่มกันเลยนะคะ มีเมื่อกี้มีภาพบ้านหลังใหญ่ ถูกหรือเปล่าคะเด็กๆ มีบ้าน มีประตู มีหน้าต่าง แล้วก็มีรถ ต่อไปบ้านหลังเล็กนะคะ คุณครูจะมาวางด้านนี้ นี่บ้านหลังเล็ก บ้านสองหลังนี้เป็นบ้านใกล้เรือนเคียงกันนะคะ เด็กๆ อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน เรามาดูภาพที่2กันเลยนะคะ ภาพที่2นี้สลับกันแล้ว ภาพจำนวนภาพจะเป็นภาพชิ้นเล็กทั้งหมด4ภาพนะคะ เด็กๆ เด็กๆช่วยคุณครูด้วยนะคะ ว่าคุณครูจะต่อถูกหรือเปล่า เดี๋ยวเราต่อ2ชิ้นนี้ก่อน
ยังไม่ถูกใช่ไหมคะ
ยังไม่ถูกนะคะ
เดี๋ยวคุณครูโบต่อใหม่นะคะ เด็กๆเริ่มจากการหา รูปบ้านก่อนนะคะ
ถูกหรือเปล่าคะครูใหม่ได้บ้านหนึ่งหลังแล้วก็มีเด็กนักเรียน1คนใส่แมสเรียบร้อยนะคะ ต่อไปบ้านอีกหนึ่งหลัง ตรงนี้หรือเปล่านะ ไม่ใช่ ถูกต้องหรือเปล่าคะเด็กๆ บ้านอีกหนึ่งหลังของเพื่อนอีกหนึ่งคน ใส่หน้ากากอนามัยใส่ชุดนักเรียนเรียบร้อย เขากำลังจะไปโรงเรียนกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆคะนี่คือรูปแรกนะคะ เป็นรูปภาพสำเร็จนะคะ เดี๋ยวเด็กๆทำใบงานให้ได้ตามรูปภาพนี้นะคะ ส่วนลิงก์ใบงานนะคะ จะแนบลงด้านใต้คลิปกิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆให้ผู้ปกครองแนะนำแล้วก็ทำในลิงก์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวครูใหม่จะแนะนำการทำค่ะ
อันดับแรกนะคะ ตรงข้างหน้านะคะ จะมีช่องชื่อนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขยายให้เด็กๆเห็นชัดๆนะคะ เด็กๆใส่ชื่อตรงนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นห้อง1ทับอะไรนะคะ1/1ถึง1/9นะคะ กิจกรรมเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเด็กๆก็เอารูปนะคะ รูปนี้คุณใหม่จะเอารูปนี้ไปใส่ช่องหนึ่ง ดูนะคะคุณใหม่จะเรียงถูกไหมนะคะ
เด็กๆช่วยคุณครูใหม่ดูด้วยนะคะ คุณครูใหม่ทำผิดหรือเปล่า
ถูกไหมคะ ไม่ถ
ไม่ถู
กูนะคะคุณใหม่เลื่อนออกนะคะ
ก
มาแบบนี้นะคะ ถูกไหมคะครูโบ
ไม่ถู
ยังไม่ถูกใช่ไหมคะ
ก ไม่เหมือนนะคะ ลองดูอีกครั้งค่ะครูใหม่ ครูโบว่าน่าจะถูกแล้วนะ เดี๋ยวเราลองกดปุ่มทำสำเร็จดูนะคะ แล้วเช็คคะแนนดูนะคะครูใหม่ว่าถูกหรือเปล่า
เด็กๆกดปุ่มอะไรคะครูโบข้างล่าง
เขียนว่า finish นะคะ คือการจบกิจกรรม เสร็จแล้วเด็กๆก็มากดตรวจสอบคะแนนนะคะ ปุ่มนี้เลยค่ะ เช็ค my answer ครูใหม่ทำถูกต้องค่ะ
เรียบร้อยค่ะ อีกภาพหนึ่งเด็กๆก็ทำแบบนี้นะคะ ภาพที่2นะคะ เราจะทำเหมือนภาพแรกเลยนะคะ คุณครูก็จะใส่ชื่อตรงช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็เด็กๆก็ใส่ห้องนะคะ ทีนี้ครูไหวก็จะเรียง เริ่มจาก ภาพแรกไปใส่ตรงนี้ก่อน ถูกไหมคะครูโบ
ลองดูนะคะยังไม่ถูกนะ
ยังไม่เห็นใช่ไหมคะ เรามีบ้านแล้วเราก็มีหลังคา ตรงนี้ถูกไหมคะ
ไม่ถูกค่ะ
ยังไม่ถูกใช่ไหมคะ เด็กๆพยายามดูช่อง ภาพตรงนี้นะคะ ว่าเหมือนกันไหม ทีนี้ครูใหม่ เรียงแล้วใช่ไหมเราก็กดตัวนี้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ ก็ไปเช็คคะแนนนะคะ ถ้าเด็กๆทำถูกก็จะได้คะแนน10 เต็ม 10 แบบนี้ค่ะ
ผลที่ได้รับจากการทำกิจกรรมนี้นะคะ 1. เด็กๆได้รู้จักการสังเกตและการแก้ปัญหา 2. ได้พัฒนากล้ามเนื้อและประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตานะคะ 3. เกิดความสนุกสนานและใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ
สนุกใช่ไหมคะเด็กๆ ก่อนการทำและหลังทำกิจกรรมทุกครั้งนะคะคุณครูมีเรื่องจะฝากหนึ่งเรื่องคือการล้างมือหลังทำกิจกรรมทุกครั้งนะคะ และการสวมใส่แมสเวลาออกไปข้างนอกใช่ไหมคะครูโบ
ใช่ค่ะ ต้องใส่แมสทุกครั้งนะคะ อย่าไปในพื้นที่เสี่ยง จบกิจกรรมนี้แล้วเด็กๆอย่าลืมส่งภาพน่ารักน่ารักในการทำกิจกรรมให้คุณครูดูด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ จะเป็นอะไรกันนะรอติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ บาย